ครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent the North นะครับ วันนี้ผมมีบ้านนะครับ บ้านสามหลังนะครับ วันนี้มาทั้งหมดสามหลังก่อนนะครับ ตึงบ้านใหม่ ตึงบ้านมือสอง ตึงบ้านใหม่นะครับ บ้านมือสองมีหนึ่งหลัง แล้วก็บ้านสร้างใหม่มีสองหลังนะครับ ตรงหน้าท่านผู้ชมเลยนะครับ ซ้ายขวานี่ หลังที่ 1 ซ้ายขวานี่จะเป็นบ้านใหม่นะครับ บ้านตรงกลางนี่จะเป็นบ้านมือสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันเลยนะครับ จะได้หันว่ามันเป็นจะใดนะครับเนาะ พิกัดก็จะเป็นบ้านเวียงชัยนะครับ เทศบาล อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายนะครับผม พิกัดที่ตั้งตำแหน่งนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่บ้านนะครับ มีสามหลังนะครับผม หลังที่ 1 นี่มี 91 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด หลังที่ 2 นี่เป็นบ้านมือสองนะครับ 1 งาน 61 ตารางวา หลังที่ 3 นี่ 82 ตารางวานะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพมุมสูงนะครับผม นี่ก็จะเป็นตำแหน่งบ้านทั้งสามหลังนะครับ ใกล้ตลาดเวียงชัยนะครับ อู้ง่ายๆว่าอยู่ในเขตอำเภอเวียงชัยก็ว่าได้นะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะครับ รอบๆบ้านนะครับ นี่เปิ้นทำถนนเข้ามาหมดนะครับ พื้นที่ก็ต่างกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมปาท่านผู้ชมไปดูบ้านหลังแรกกันเลยนะครับ หลังแรกกันเลยนะครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับ หลังนี้นะครับ หลังที่ 1 นี่นะ มันกำลังสร้างแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นศาลานะครับ ศาลาหน้าบ้านนะครับ เปิ้นปลูกหยงปลูกหญ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ปูกระบงกระเบื้อง งามนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ ขอบอกท่านผู้ชมนะครับ บ้านหลังนี้ บ้านตี้สร้างใหม่ บ้านตรงหน้าท่านผู้ชมนี่มีสองห้องนอนนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ ราคาเปิ้นเปิดมาตี้อยู่ตี้ 3,800,000 บาทถ้วนเนาะ 3,800,000 บาทถ้วนนะครับ ทั้งสามหลังเลยนะครับ หลังละนะครับ บ่ใจ้ว่าทั้งสามหลังนี่ 3 ล้าน 8 นะครับ หลังละ 3,800,000 บาทถ้วนนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าทั้งสามหลังนี่ มีราคา 3 ล้าน 8 นะครับ บ่ใจ้นะครับ หลังละนะครับ หลังละ 3,800,000 บาทนะครับ แต่เรื่องราคานี่ ถ้าจะเอาแต๊ๆ นี่มาคุยกับเจ้าของกั๋นได้นะครับเนาะ ว่าตกลงว่าจะซื้อขายกั๋นเต้าใดนะครับ เจ้าของเปิ้นก็อยากขายอยู่นะครับ อยากลดหื้ออยู่นะครับ แต่ถ้าจะเอาแต๊ๆ เฮาก็มาคุยกั๋นกำเนาะ เฮาบ่อยากตี้ว่าจะต่อละต่อขว้างนะครับเนาะ บางคนต่อแล้วก็เปิ้นลงหื้อแล้วก็บ่เอาไอ้นะ มันก็จะได้ฮู้นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าจะเอาแต๊ๆ เฮาก็มาคุยกั๋นกำ มานั่งคุยกับเจ้าของกั๋นกำนะครับ นี่ก็จะเป๋นบริเวณด้านรอบๆ บ้านนะครับ รอบๆ บ้านนี่เปิ้นก็จะปูกระเบื้อง แล้วก็มีบางส่วนตี้เป๋นพื้นดินนะครับ เรื่องน้ำเรื่องต้านี่บ่ต้องกั๋วนะครับ มีถังเก็บน้ำสำรองไว้หมดนะครับ สามารถปลูกผักไม้ไส้หญ้าได้นะครับ หลังนี้ก็มีพื้นที่นะครับ มีพื้นที่ 91 ตารางวานะครับ 91 ตารางวาก็เกือบ 100 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป๋นโฉนดนะครับ โฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ สำหรับสามหลังนี้นะครับ นี่ก็จะเป๋นบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับผม ด้านหน้าบ้านนี่เปิ้นหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ทั้งสองหลังนี่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ก็สามารถปลูกผักไม้ไส้หญ้ากั๋นได้นะครับ ตี้ศาลานี่ หลังนี้ก็จะมีพิเศษหน้อย มีศาลานะครับผม เปิ้นปลูกเก๊าไม้เก๊าตอกอย่างนี้หื้อหมดนะครับผม สามารถปลูกผักไม้ไส้หญ้ากั๋นได้นะครับ สำหรับบ้านทั้งสามหลังนี้นะครับ พื้นที่ก็จะ แต่ละหลังก็จะแตกต่างกั๋นไปนะครับ พื้นที่บ่เต้ากั๋นเนาะ แต่ราคานี่ก็เต้ากั๋นหมดนะครับ ทั้งสามหลังนะครับ แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกหลังใดเนาะครับเนาะ เหมาะสำหรับซื้อเหมาหมดก็ได้นะครับ เป๋นครอบครัวใหญ่เลย คนละหลัง คนละหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านี่เปิ้นก็จะออก แบบบ้านเนี่ยก็จะออกสไตล์ต่างประเทศนะครับเนาะ ประเทศอังกฤษนะครับ เสาเสริงเนี่ยเปิ้นก็จะเหมือนเสาโรมันนะครับ เปิ้นเยียะหื้อหมดนะครับ ครับ ฝ้าเพดาน ขอบบงขอบบัวนี่ สวยสดงดงามกั๋นเลยทีเดียวนะครับ ลายกระบงกระเบื้องนี่งามนะครับ วัสดุตี้เปิ้นใจ๊นี่เกรดดีนะครับผม เกรดดี จะหันว่ากระเบื้องปูพื้นอย่างเนี้ยเปิ้นเลือกลายอย่างลงตั๋วเลยนะครับ เข้าไปในบ้านก็จะเป๋นบริเวณโถงบ้านนะครับ โถงบ้าน ฝ้าเพดงเพดานนี่เปิ้นทำเหมือนลายโรมันนะครับ ของหมู่นี้เฟอร์นิเจอร์หมู่นี้เปิ้นแถมหื้อหมดเลยนะครับ แถมหื้อหมดเลย มีชุดโต๊ะเก้าอี้นะครับ สองชุดนะครับ มีเครื่องปรับอากาศอย่างนี้หื้อหมดนะครับ ก็จะมีสองห้องนอนนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีบาร์หรือเคาน์เตอร์ครัวหื้อนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณโถงบ้านนะครับ งามนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ ก็คือแตกต่างจากบ้านมือหนึ่งทั่วไปก็คือว่าเปิ้นเล่นลวดลายอย่างนี้ด้วยครับเนาะ ในบ้านนี่เปิ้นก็ใจ๊ฝีมงฝีมือนะครับ ในการทำนะครับ จะสังเกตเห็นทรงเห็นเสาโรมันนะครับ มีลวดลายอย่างนี้หมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระบงกระเบื้องนี่เปิ้นเลือกอย่างลงตั๋วนะครับ นะครับ ก็จะเป็นบ้านจั้นเดียวนะครับผม บ้านจั้นเดียวก็จะดีไปอย่างนะครับ เมินๆ ไปเฮาเฒ่าเฮาแก่เฮาก็จะบ่ได้ขึ้นบันไดนะครับเนาะ เดินเหินสะดวกนะครับ ผมไปหันไปปะใส่คนเฒ่าคนแก่เนาะ เปิ้นอยู่บ้านไม้สูงเนี่ยนะครับ อ๋อ วันนั้นผมไปกะแกก๋านขึ้นบันไดเอานะครับ ป้าดโธ่ ผมก็ว่าถ้าเฮาเลือกบงเลือกบ้านนี่ เฮาก็แป๋งบ้านนี่ เฮาก็ต้องดูดีๆ หน่อยนะครับเนาะ ว่าเฮาจะเลือกจั้นเดียวหรือสองจั้นนะครับ แต่อย่างน้อยนี่ก็ต้องมี ถ้าเป็นสองจั้นนี่ก็ต้องมีห้องไว้ด้านล่างแหมห้องอะ เผื่อเฮาเฒ่าเฮาแก่ เฮาเดินขึ้นบันไดบ่ไหวนะครับผม เนี่ยครับผม ถึงสาเหตุที่ว่าบ้านจั้นเดียวนะครับ ดีที่สุดนะครับ เนี่ยครับ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ วัสดุที่เปิ้นใจ๊นี่เกรดดีนะครับ เกรดดีขนาด มีเต๋ากงเต๋าแก๊สหื้อนะครับ มีฮูดดูดควันหื้อหมดนะครับ สังเกตลายกระบงกระเบื้องวัสดุที่เปิ้นใจ๊เนาะครับเนาะ อย่างดีนะครับ มันจะแปลกต๋าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเปิ้น มันจะงามนะครับ บ้านหลังนี้นะ นี่ก็ชุดโต๊ะนี่ก็หลายบาทนะ ผ้ามุ้งผ้าม่านอย่างนี้เนาะ เปิ้นแถมหื้อหมด โคมฟงโคมไฟนะครับ ก็ชุดโต๊ะนี่ก็น่าจะหลายหมื่นละครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะครับ ห้องนอนแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศหื้อนะครับ ผ่อฝงผ่อฝ้านี่เปิ้นเรียงลงเรียงลายหมดนะครับ ขนาดห้องกะ 3 เมตร 50 คูณ 4 เมตรนะครับ ขนาดห้องนะครับ ซึ่งเป็นห้องที่ว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ก็มีห้องน้ำในตั๋วนะครับเนาะ ห้องน้ำในตั๋วนะครับ ผ้าม่านกะลายโตเต้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้ที่เบอร์โทร 0996638088 ID ไลน์ก็ ekkpong2529 นะครับ ตักคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผม หรือโทรสอบถามกันได้นะครับ ครับ นี่ก็จะมีห้องน้ำในตั๋วนะครับ ห้องน้ำในตั๋ว ครับ ห้องน้ำนี่เปิ้นก็ทำไว้อย่างดีนะครับ ปูกระบุงกระเบื้องนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับผม สุขภัณฑ์นี่ก็ใจ๊อย่างดีนะครับ ราคานะครับ ย้ำนะครับ ราคา 3,800,000 บาทถ้วนนะครับผม สำหรับราคาบ้านนะครับ ราคานี่ก็มาต่อรองกันได้นะครับผม จะสูงไปอย่างนี้ก็มาอู้มาคุยกันได้นะครับ เรื่องราคานะครับ สำหรับบ้านหลังนี้มาคุยกับเจ้าของเปิ้นได้เนาะ พิกัดกะบ้านเวียงชัย ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายนะครับผม ซึ่งใกล้เนาะครับเนาะ ห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงเพียง 17 กิโลเมตรเต้าอั้น ห่างจากเมืองเจียงฮายก็เพียง 14 กิโลเมตรเต้าอั้นเนาะครับเนาะ มันก็จะใกล้ตลาดเวียงชัยก็เพียง 400 เมตรเต้าอั้นนะครับผม ตี้ว่าการอำเภอเวียงชัยก็ 400-500 เมตรเต้าอั้นนะครับผม ตี้กิ๋นสะดวกสบายนะครับ เซเว่งเซเว่นมีหมดนะครับ ใกล้ๆ นี่นะครับ ใกล้หมดนะครับ และการเดินทางนี่สะดวกสบายนะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ใกล้โรงเรียน ใกล้โรงพยาบาลก็ว่าได้นะครับ ครับ เนี่ยเราก็จะไปดูภายในห้องโถงบ้าน แล้วก็จะเป็นห้องนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำรวมก็ว่าได้นะครับเนาะ ห้องน้ำรวม ห้องน้ำรวมนี่ ห้องนี่จะแชร์กับแหมห้องนะครับผม สามารถแชร์ด้วยกันได้นะครับผม สามารถทะลุออกแหมห้องได้นะครับผม เนี่ยครับ วัสดุอุปกรณ์นี่ใจ๊อย่างดีนะครับ เหมาะนะครับ งามนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ ผมเข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายนะครับผม อยู่แล้วก็บ่อึดอัดเนาะ จะเป็นบ้านคิคุอาโนเนะนะครับผม จะเป็นบ้านหลังน้อยนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมตี้บ่อยากได้บ้านหลังใหญ่เนาะ บ้านหลังนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ บ่เล็กบ่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ครับ แต่ราคาก็จะว่านะครับผม ต่อรองกันได้เนาะ นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างนี้หื้อหมดนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม บ้านนะ บ้านใหม่นี่มันก็ตึงเหมาะนะครับ บ่ได้เข้ามีคนอาศัยอยู่นะครับ เหมาะสำหรับถ้าต้องการว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะครับ ซื้อรวมเหมาหมดเลยนะครับ ทั้งสามหลัง หลังก็จะเป็นหมู่เครือญาติหมดเลยนะครับ มาจุ่มกันหมดนะครับ ครับบ้านลักษณะบ้านสองหลังที่สร้างใหม่นี่ก็จะ เปิ่นออกแบบนี่คล้ายๆกันนะครับห้องฮับ แล้วก็ อุปกรณ์แต่งบ้านอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับผมสองหลังนี่นะครับที่เปิ่นสร้างใหม่เนาะแต่เห็นหลังนึงที่อยู่ตรงกลางนี่ก็จะเป็นบ้านมือสองนะครับ จะเป็นบ้านมือสองเนาะครับ เรามาดูต่อกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับผม อีกห้องหนึ่ง แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับห้องนี้ก็ ห้องน้ำนี่จะแชร์กับห้องน้ำรวมเนาะห้องน้ำรวมด้านนอกนะครับ มันจะมีประตูปิดเปิด สองประตูนะครับผม ห้องน้ำก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีเห็นประตูออกด้านนอกนะครับ กระเบื้องนี่ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเลือกใจวัสดุอุปกรณ์นี่อย่างดีนะครับ ดีไปดีถ้าเฮาพอเฮาก็ฮู้แล้วครับเนาะ วัสดุอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าเปิ้น แต่งบ้านนี่ได้แมทกันนะครับเนาะเข้ากับตัวบ้านเข้ากับบ้านเนาะครับเนาะ เปิ้น จ้างแต่งนะครับจ้างแต่งบ้าน บ้านก็ เลยออกมาดูสวยสดงดงามนะครับ นะครับ บ้านน้อยก็ดีอยู่นะครับผมพื้นที่น้อยอย่างนี้ก็ มันทำความสะอาดได้ง่ายเนาะครับเนาะ เราทำความสะอาดกำเดียวเราก็ได้ละนะครับเนาะ มันต่างจากบ้านหลังใหญ่นะครับเนาะมาเพี้ยวมาพัดนะครับ ต้องจ้างแม่บงแม่บ้านมาดูแลเห็นนะครับอิดอยู่นะครับสำหรับบ้านหลังใหญ่เนาะ แต่ก็ การเลือกบ้านเลือกหยังก็ ต้องดูกับสมาชิกของครอบครัวนะครับ ว่าถ้าครอบครัวเราอยู่กันหลายคนบ้านหลังเล็กมันก็จะ บ่ดีเหมาะนะครับเนาะ ถ้าบ้าน ถ้าสมาชิกครอบครัวนี่ มากแต่บ้านหลังน้อยก็บ่ดีเหมือนกันนะครับ ครับไปต่อกันเลยนะครับสำหรับบ้าน นะครับเนาะ บ้านหลังที่3นะครับเนาะบ้านหลังที่3ที่ผมเรียงลำดับไว้นะครับผม นี่ก็จะเป็น บริเวณบ้านนะครับเนาะ ลักษณะบ้านก็จะเหมือน กับบ้านหลังที่1นะครับเนาะแต่พื้นที่จะน้อยกว่าน้อยนะครับ82 ตารางวานะครับสำหรับหลังนี้นะครับแต่ห้องฮับอย่างนี้ก็ด้านในนี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับเนาะแต่จะอาจจะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีกระเบื้องอย่างนี้เนาะ เปลี่ยนลายกระเบื้องนะครับแต่ห้องฮับนี่ลักษณะห้องอย่างนี้เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับผม สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างนี่เปิดกับ ปูหญ้านะครับเนาะปูกระเบื้องนะครับ บ้านสะอาดสะอ้านนะครับ สำหรับบ้าน ทั้งสองทั้งสามหลังนี่นะครับ เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับสองหลังนี่เป็นบ้านสร้างใหม่เลยนะครับ นะครับ เอาง่ายๆก็คือเปิ้นสร้างบ้านขายตวยนะครับ แล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์มาใส่ แล้วก็ตกแต่งด้านในนะครับเนาะ พร้อมกับของแต่งบ้านนะครับ เย็นนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เข้าทั้งสองสามหลังเนี่ย เย็นสบายนะครับผม เข้าไปแล้วรู้สึกเย็น เย็นอกเย็นใจ๋นะครับ ลมก็สอดมานะครับผม สำหรับบ้านหลังนี้ ด้านหน้านี่เปิ้นก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกหมดนะครับ นะครับ นี่ด้านหน้านี่ก็จะมีบริเวณตี้จอดรถนะครับเนาะ ตี้จอดรถแล้วก็สนามหญ้านะครับ ลายกระบงกระเบื้องนี่เป๋นลายสวยงามนะครับเนาะ ก็ว่าได้นะครับผม นะครับ ย้ำนะครับ หลังละนะครับผม ราคาก็คือหลังละ 3,800,000 บาทถ้วนนะครับ เลือกเอานะครับว่าใผมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เลือกเอาว่าจะเอาหลังใดนะครับ หรือว่าจะเหมาทั้งหมดก็ได้นะครับ สำหรับครอบครัวใหญ่นะครับ ย้ายมาอยู่จังหวัดเจียงฮายก็เลือกเอานะครับ คนละหลังละหลังนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือละแวกนี้ก็จะเป๋นคนฮู้จักกั๋นหมดนะครับ เนี่ยครับ ด้านในบ้าน โถงบ้าน ก๋านจัดตำแหน่งบ้านก็จะเหมือนบ้านหลังแรกนะครับ ตี้ปาไปผ่อตะกี้นี่นะครับ ครับ คลิปวันนี้ก็จะยาวนิดหน่อยนะครับผม ยาวนิดหน่อย เพราะว่ามันมีสามหลังก่อนนะครับผม อยากหื้อผู้ชมได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับ ของตั๋วบ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายๆ คลิปเดี๋ยวผมจะออกจากตำแหน่งบ้านหลังนี้ออกไปผ่อด้านนอกนะครับ ว่ามันใก้อะหยังเพียงใดนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ฮู้คร่าวๆ เนาะ นี่ก็จะเป๋นบริเวณห้องนอนหลักนะครับ ห้องนอนหลักก็จะมีเครื่องปั๊มอากาศนะครับ เหมือนตะกี้เลยนะครับ แค่เปลี่ยนลายกระเบื้อง เปลี่ยนทรง เปลี่ยนสีนะครับ ฝาผนังนะครับ เปลี่ยนลายผ้าม่านนะครับ นี่ก็สวยสดงดงามกั๋นเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดอยากจะมีบ้านมาอยู่ตี้เจียงฮาย หรือว่าเอามาเป๋นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับผม หลังน้อยดูแลง่ายนะครับ ตอบโจทย์เลยนะครับ สำหรับบ้านทั้งสามหลังนี้นะครับ นี่ก็จะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตั๋วนะครับ ห้องน้ำในตั๋วนะครับ ก็เหมือนบ้านหลังแรกตี้ผมปาไปเมื่อกี้นะครับผม แตกต่างกั๋นอยู่ตี้ลักษณะกระเบื้องนะครับเนาะ ลักษณะกระเบื้อง กระเบื้องนี่ก็เปิ้นใจ๊ของดีหมดเลยนะครับผม ของดีหมดเลย งามนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะ เข้าไปแล้วก็เย็นสบายนะครับผม เย็นสบาย สะอาดสะอ้านนะครับ ท่านผู้ชมต้องมาดูของจริงนะครับผม ของจริงนี่ สถานที่จริงนี่งามนะครับผม งาม งามขนาดนะครับ ก็ว่าลักษณะตี้ตั้งนี่ ตี้บ้านนี่ พิกัดตี้ตั้งนี่ก็คือบ่ได้อยู่บ้านนอกแต่อย่างใดนะครับ ก็อยู่ในเขตเวียงนะครับ อยู่เขตเวียง เทศบาลเวียงชัยเนาะ เวียงชัย แล้วก็อีกอย่างก็ใก้ตั๋วเมืองเจียงฮายก็ว่าได้นะครับ ใก้สนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับ ใก้หมดเลยนะครับ ของกิ๋น ตี้กิ๋นตี้แอ่วหยังมีใก้หมดนะครับ ทั้งวัดโรงเรียนเนาะ ใก้ทั้งหมดเลยนะครับ บ่ต้องกั๋วนะครับ ว่าซื้อไปแล้วก็จะห่างไก๋นะครับเนาะ แวดๆ บ้านนี่ก็จะมีบ้านของเปื้อนบ้านอยู่นะครับ และตี้สำคัญคือน้ำบ่ท่วมนะครับ น้ำบ่ท่วม บริเวณนี้น้ำบ่ท่วม อย่างตี้ผมบอกนะ ถ้าท่วมนี่ท่วมไปเหมินละนะครับเนาะ ก็คือว่าหน้านี้ก็หน้าฝนอยู่นะครับ นี่ก็จะเป๋นบริเวณห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ตำแหน่งห้องฮับนี่ก็จะเหมือนหลังตี้ 1 เลยนะครับ ลักษณะบ้านของบ้านสองสามหลังนี่ก็จะเป๋นลักษณะบ้านเรียบง่ายเนาะครับเนาะ เรียบง่ายก็ดูคลาสสิกนะครับเนาะ มีความหรูหราภายในตั๋วนะครับ ภายในตั๋วบ้านนะครับ เข้าไปแล้วก็มันพิเศษนะครับ มันบ่ใจ้ธรรมดาเนาะครับเนาะ วัสดุตี้ใจ๊นี่เปิ้นก็จะใจ๊ของดีทั้งนั้นเลยนะครับผม งามหูงามต๋านะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ๋นะครับ สามารถนัดดูนัดชมกั๋นได้เนาะ กับบ้านนะครับ นัดล่วงหน้าก่อนนะครับผม ผมจะได้ไปเปิดดูนะครับ ปาไปเปิดดูบ้านนะครับ เบอร์โทรก็ 0996638088 ไอดีไลน์ก็ ekkpong2529 เนาะ ครับ กับบ้านนะครับ ขอย้ำนะครับ ก็คือเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้ โต๊ะอย่างนี้เปิ้นแถมมาหมดแล้วนะครับ พร้อมกับของแต่งบ้านเนาะ แต่งบ้านนี่เปิ้นก็แถมหมดนะครับ นี่ก็เปิ้นจัดแต่งบ้านได้สวยสดงดงามกั๋นเลยทีเดียวนะครับ ก๋านจัดบ้านจัดหยังมันแมทกั๋นหมดนะครับ เหมาะสำหรับห้องครัวนี่ก็เหมาะสำหรับท่านผู้ชมตี้บ่ต้องได้เข้าครัวนักนะครับเนาะ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ไว้อุ่นอาหงอาหารนะครับ นั่งได้นะครับ มีบงมีบาร์นะครับ นี่ก็เป๋นลักษณะอีกห้องนึ่งนะครับ ลักษณะห้องก็ ห้องขนาดก็ 4 เมตรคูณ 3.5 เมตรนะครับ ห้องฮับก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมบอกว่าบ้านมันน้อยไปนะครับ จะเหมาสองหลังก็ได้นะครับ สองหลังหรือสามหลังก็ได้นะครับ จุ่มกั๋นนี่ก็มีหลายห้องอยู่นะครับ ถ้าสมาชิกในครอบครัวมันเยอะนะครับ เหมาทั้งหมดเลยนะครับ ครับ จะว่าไปแล้วก็เมืองเจียงฮาย หรือว่าจังหวัดเจียงฮาย เป๋นจังหวัดตี้ว่า ก็คือว่ามีความเจริญนะครับเนาะ มีความเจริญภายในตั๋ว แต่รถราก็บ่หนาแน่นคับคั่งนะครับเนาะ เหมือนเมืองใหญ่ๆ นะครับเนาะ ก๋านใจ๊ชีวิต วิถีชีวิตก็เป๋นคนเมืองอยู่นะครับผม คนเมืองคนอย่างนี้อยู่นะครับผม ถ้าซื้อไปแล้วก็ท่านผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศคนเมืองนะครับผม แวดล้อมนี่ก็จะเป๋นหมู่บ้านจาวบ้านทั้งนั้นนะครับเนาะ มีอัธยาศัย มีน้ำใจ๋ดีนะครับผม จ้วยเหลือแบ่งปันดีนะครับผม ตี้สำคัญคือก๋านซื้อบ้านนี่ก็คือเปลี่ยนบ้านเนาะ เจ้าตี้เปิ้นว่านะ มีเปลี่ยนบ้านดีก็ดีไปนะครับเนาะ มีเปลี่ยนบ้านบ่ดีก็เจ้าว่ากึ๊ดหนักเนาะ ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เปลี่ยนบ้านดีๆ ก็เหมาหมดเลยนะครับผม เอาคนละหลังนะครับ เอาญาติปี้น้องมาซื้อนะครับ ครับ มาต่อกั๋นเลยนะครับ มาดูห้องครัวนะครับ นี่ก็จะเป๋นหน้าฮอบเคาน์เตอร์นะครับ จะแตกต่างกับบ้านหลังตี้ 1 ตะกี้นะครับ ลวดลายอย่างนี้นะ ก็จะเปลี่ยนลวดลายนะครับ แต่ก็เหมาะนะครับ เข้ามาแล้วก็เหมาะน่าอยู่นะครับ เป๋นบ้านหลังเล็ก แต่ความฮู้สึกเข้าไปอยู่เหมือนเฮาอยู่ในโรงแรมนะ ในโรงแรมก็ว่าได้นะครับ ครับ เปิ้นจัดห้องฮับนี่ได้ลงตั๋วนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป๋นประตู๋ออกไปนะครับ นะครับ ย้ำนะครับ ราคาอยู่ตี้ 3,800,000 บาทถ้วนนะครับ หลังละนะครับ หลังละ 3,800,000 บาทถ้วน ราคานี่ก็สามารถต่อรองกั๋นได้แหมนะครับ เปิงใจ๋แต๊ๆ ก็มาต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกั๋นเลยนะครับ มาดูบ้านหลังตี้ 2 นะครับเนาะ หลังตี้ 2 บ้านตรงก๋างเลยนะครับ บ้านตรงก๋างเลย พื้นที่ก็จะเยอะกว่าหมู่น้อยนะครับ พื้นที่ 1 งานนะครับ 1 งาน 61 ตารางวานะครับ หรือว่า 161 ตารางวาได้นะครับผม สำหรับบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็จะมีพื้นที่เยอะขึ้นมาแหมน้อยนะครับผม จะมีพื้นที่สนามหยงสนามหญ้าขึ้นมานะครับ ด้านหน้านี่นะครับ นะครับ ก็มีสองห้องนอนเหมือนกั๋นนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำเหมือนกั๋น แต่ห้องครัวจะใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป๋นบริเวณด้านข้างนะครับ ด้านข้างบ้าน รั้วรอบขอบชิดนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีโรงจอดรถหื้อนะครับ ได้นะครับ นี่ก็จะเป๋นบ้านมือสองนะครับผม บ้านมือสอง บ่ได้สร้างใหม่เหมือนบ้านสองหลังตะกี้นะครับ บ้านสองหลังตะกี้ก็จะเป๋นบ้านสร้างใหม่นะครับ สองหลังนี่นะครับ สองหลังนี่จะเป๋นบ้านสร้างใหม่ แต่หลังนี้จะเป๋นบ้านมือสองนะครับผม ตี้เจ้าของเปิ้นอยู่อาศัยอยู่นะครับผม เปิ้นมีตี้มีตังค์เยอะนะครับผม เปิ้นก็เลยจะขายนะครับ คือบ้านนี่ประวัติดีอยู่นะครับผม บ่มีหยังใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ ครับ นี่ก็จะเป๋น เข้ามาก็จะเป๋นห้องนะครับผม ห้องนอน มีห้องนอนสองห้องนอน และคั่นก๋างเป๋นห้องน้ำนะครับ และมีเครื่องปรับอากงอากาศหื้อนะครับผม ราคาอยู่ตี้ 3,800,000 เหมือนกั๋นนะครับ 3,800,000 บาทถ้วนเนาะ หลังละ สามหลังนี่ก็คือหลังละ 3,800,000 บาทถ้วนเนาะ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับผม แล้วแต่อยู่ตี้ความเปิงใจ๋นะครับเนาะ เปิงใจ๋ของแต่ละคนนะครับเนาะ ว่าจะเอาบ้านจาใดนะครับผม พื้นตี้จาใดเนาะ ครับ หลังนี้ก็จะมี 161 ตารางวา จะนักเหลือหมู่หน้อยนะครับ และอีกสองหลังนี่ก็พื้นตี้บ่เถิงงานนะครับ บ่เถิง 100 ตารางวาเนาะ มาเลือกได้นะครับผม นี่ออกตางนอกมาก็จะเป๋นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวนี่ก็จะมีพื้นตี้กว้างขวางพอสมควรนะครับ นะครับ ห้องครัวแล้วก็บริเวณห้องครัวก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ หลังนี้ก็จะมีตี้จอดรถสองคันก่อนนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ๋สามารถนัดดูนัดชมกั๋นได้นะครับ เบอร์โทร 0996638088 ไอดีไลน์ก็ ekkpong2529 เนาะ กับผมเอกนะครับ ตักมาสอบถามกั๋นก่อนได้ก็ได้นะครับ บ่ซื้อบ่เป๋นหยังนะครับ มาคุยมาจ๋ากั๋นได้นะครับเนาะ นะครับ บ่ซื้อบ่ว่านะครับเนาะ ครับ ได้ชมคลิปชมหยังกะปอใจ๋ละนะครับผม เจียงฮายนี่เป๋นเมืองตี้น่าอยู่นะครับผม ผมก็เป๋นคนเจียงฮายไปโดยปริยายละนะครับผม อยู่นี่ก็ 10 กว่าปี๋ละนะครับผม เหมาะอยู่นะครับ สะดวกสบายนะครับ ไปไหนก็รถก็จะบ่ติดนะครับผม บ่ติดเยอะเหมือนเมืองใหญ่ๆ เนาะ ครับ เหมือนกรุงเทพฯ เหมือนเจียงใหม่นี่ก็คนหนาแน่นอยู่นะครับ เจียงฮายนี่ก็เหมาะนะครับผม ไปไหนก็คล่องตั๋วอยู่นะครับ ยิ่งอำเภอเวียงชัยนี่ก็ใก้นะครับ ใก้อำเภอเมืองนะครับ ใก้สนามบินแม่ฟ้าหลวงก็ใจ๊เวลาแป๊บเดียวนะครับ มาเถิงบ้านหลังนี้เนาะ บ่ได้เดินทางก็บ่ได้ขึ้นเขาขึ้นดอยแต่อย่างใดนะครับ ตางตรงตลอดนะครับ แล้วแหมน้อยนี่จะสถานีรถไฟก็จะอยู่ตี้อำเภอเวียงชัยนี่นะครับ แหมน้อยก็จะ <coughs> ความเจริญก็จะมานะครับ สะดวกสบายขึ้นมาแหมเยอะเลยนะครับ เหมาะนะครับ บรรยากาศเหมือนรีสอร์ทเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะปาท่านผู้ชมออกจากบ้านหลังนี้ไปยังสถานที่ต่างๆ นะ ถ่ายจ๋นปอมืดนะครับผม หันบ่หันบ่ฮู้เนอะท่านผู้ชม เต็กต๋าผ่อนะครับผม ผมจะออกจากบ้านหลังนี้ไปยังสี่แยกไฟแดงนะครับเนาะ ตี้ตลาดสดเวียงชัยนะครับผม มันก็จะมืดๆ หน่อยนะครับ จากนี้ไปสี่แยกไฟแดงตี้ตลาดสดเวียงชัยนี่ก็เพียง 400 เมตรเต้าอั้นนะครับเนาะ หันบ่หันบ่ฮู้นะครับ นะครับ ก็จะออกจากซอยไปนะครับ ออกจากซอยไปก็จะหันถนนใหญ่นะครับ หันถนนใหญ่ เลี้ยวซ้ายลงอย่างก็เข้าเมืองกำเดียวนะครับ ใจ๊เวลาก็บ่กี่นาทีนะครับ <coughs> นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป๋นไฟแดงนะครับ ตี้ไหนมีไฟแดงตี้นั่นมีความเจริญนะครับ จะหันว่ามีไฟเขียวไฟแดงอยู่นะครับ เจริญแน่นอนนะครับ แถวนี้นะ มีห้างธนพิริยะ อย่างนี้ ตลาดสดเวียงชัย อย่างนี้ครับ อยู่นี่หมดนะครับ อยู่ตี้สี่แยกไฟแดงเนี่ยครับ มีโลตัสน้อยก็อยู่นี่นะครับ มีหมดนะครับ โรงเรียนอย่างนี้ก็อยู่นี่หมดนะครับ ตี้ว่าก๋านอำเภอก็อยู่ใก้ๆ กั๋นเนี่ยนะครับ บ่เถิงกิโลได้ 400 ถึง 500 เมตรเต้าอั้นนะครับ ใจ๊เวลานะครับ ครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ๋ก็ตั๊กคอมเมนต์มาสอบถามกั๋นได้เนาะ สำหรับวันนี้ผมขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ ถ่ายไปถ่ายมามันก็จะมืดๆ นะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ